นะคะที่จุดแถลงข่าวได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่สำคัญของพรรคพลังประชารัฐนะคะเราจะมีการเปิดตัวนะคะสมาชิกใหม่นะคะซึ่งจะมาเป็นผู้บริหารอีกท่านหนึ่งเพิ่มเติมนะคะของพรรคพลังประชารัฐนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะผู้ที่จะมาเปิดตัวนะคะ สมาชิกใหม่นะคะผู้บริหารนะคะนำโดยนะคะท่านหัวหน้าพรรคนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะคะ ค่ะและนะคะท่านรองหัวหน้าพรรคนะคะท่านสันติพร้อมพัฒน์นะคะรวมถึงท่านเลขาธิการพรรคท่านไพบูลย์นิติตะวันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะบุคคลสำคัญนะคะที่เราจะมาเปิดตัวท่านในวันนี้นะคะ ท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะและเคยเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะคะนั่นก็คือท่านสุรเดชยะสวัสดิ์ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านสุรเดชด้วยค่ะ ค่ะท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะแล้วก็อดีตสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะคะพร้อมแล้วเรียนเชิญท่านหัวหน้าพรรคค่ะ
ก็ผมอยากจะแจ้งให้ผู้สื่อข่าวนะครับได้รับทราบว่า ก็ คุณสุรเดช ยะสวัสดิ์นะครับซึ่งเคยเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดิน นะครับแล้วก็เป็นอดีตสว มา หก หกปีปีหกปีนะครับได้จะมาทำงานอยู่กับพรรคพลังประชารัฐนะครับในวันนี้นะครับ โดยจะดำรงตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรค ทางด้านเหนือนะครับด้านเหนือตอนเหนือ นะครับ ซึ่งเป็นสวจังหวัด พะเยานะครับ ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรค ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ ซึ่งจริงๆกับผมก็ มีความเคารพนับถือท่านมานานนะครับเพียงแต่ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาใกล้ชิดกับท่าน ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของกับผมด้วยนะครับผมก็ยินดีที่จะเข้ามาร่วมนะครับพัฒนาพรรค พลังประชารัฐด้วยกันนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน เพราะว่าผมเคยเป็นอดีตสวที่จังหวัดพะเยา มาก่อนหกปีนะครับแล้วก็มามาเป็นสส ระบบสัดส่วนของพรรคเพื่อแผ่นดิน นะครับเป็นสสที่ภาคเหนือตอนบนเช่นเดียวกันครับก็คิดว่าน่าจะ เป็นประโยชน์ ต่อพรรคพลังประชารัฐในส่วนของภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็ภาคอื่นถ้าผมผมได้กราบเรียนถามท่านแล้วว่าภาคอื่นเอ่อภาคอื่นเนี่ยถ้าผมมีส่วนที่จะร่วมด้วยในการที่มีพรรคพวก ที่ที่เขามีศักยภาพที่จะมาร่วมพลังประชารัฐ ท่านท่านโอเคไหมท่านก็ตอบว่ายินดีครับผมครับกราบขอบพระคุณท่านครับ
ค่ะลำดับต่อมานะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสวมเสื้อนะคะให้กับท่านรองหัวหน้าพรรคท่านใหม่นะคะท่านสุรเดชยะสวัสดิ์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านสุรเดชยะสวัสดิ์ด้วยนะคะ ค่ะเชิญพี่ๆสื่อมวลชนบันทึกภาพได้เลยนะคะ ค่ะเรียบร้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลำดับถัดมานะคะ หลังจากท่านที่หัวหน้าพรรคเดินทางกลับแล้วนะคะเราจะมีการแถลงข่าวนะคะถึงผลการประชุมพรรคพลังประชารัฐในวันนี้นะคะซึ่งจะมีท่านธีรชัยภูวนาภูวนาถนรานุบาลนะคะประธานกรรมการด้านวิชาการและยุทธศาสตร์นะคะรวมถึงท่านปิยะตะวิชัยนะคะจะมาแถลงข่าวร่วมกันค่ะ ค่ะเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนที่จุดแถลงข่าวได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่จะมาแถลงข่าวนะคะให้กับเรานะคะท่านแรกท่านธีรชัยภูวนาถนรานุบาลประธานกรรมการด้านวิชาการและยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐนะคะรวมถึงท่านปิยะตะวิชัยนะคะกรรมการบริหารพรรคและโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะคะซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงผลการประชุมพรรคพลังประชารัฐในวันนี้นะคะรวมถึง ฝ่ายวิชาการนะคะที่จะมาคุยถึงเรื่องของ ผลการประชุมค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ พร้อมไหมคะได้ค่ะพร้อมแล้วนะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สำหรับการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ครับท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นประธานนะครับมีรองหัวหน้าพรรค นะครับคณะกรรมการบริหารคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับและผู้เข้าร่วมประชุมครบองค์ประชุม นะครับสำหรับในวันนี้มีการประชุม นะครับในหลายๆเรื่อง นะครับมีเรื่องที่สำคัญอยากจะนำเสนอให้พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบ นะครับเรื่องแรกครับคือเรื่องการ ประชุมหารือเกี่ยวกับการคัดค้าน ร่างพระราชบัญญัติศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงิน นะครับพุทธศักราชนะครับซึ่ง เป็นการประชุม สืบเนื่องมาจากการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคครั้งที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับท่านหัวหน้าพรรคท่านติดภารกิจไปต่างประเทศ ได้มีการนำเสนออีกครั้งหนึ่ง ในการประชุมในวันนี้นะครับและก็พรรคพลังประชารัฐมีมติจะดำเนินการคัดค้าน นะครับร่างพระราชบัญญัตินี้ นะครับ ในทุกๆมิติ นะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับก็ขออนุญาตให้ท่านอาจารย์ธีรชัยได้กรุณาแจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนได้รับทราบในโอกาสต่อไป นะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่อง การรายงานผลนะครับการวิเคราะห์การแจกเงิน หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท นะครับที่ทางรัฐบาลได้มีการแจกเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยมีความคาดหวังว่าจะทำให้ จี ดี พี หรือรายได้ประชาชาติขึ้นนะครับไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปรากฏว่าการแจกเงินดังกล่าว ไม่เป็นผลสำเร็จ นะครับ จี ดี พี ขึ้นเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับถือว่าโครงการนี้ ประสบความล้มเหลว นะครับและพี่น้องประชาชนที่ได้เงิน เงินแจกไป เอาไปทำอะไรอย่างไร นะครับทำไมถึงเงิน จี ดี พี นะครับตัวเลข จี ดี พี ถึงไม่ขึ้นนะครับกรณีนี้ท่านอาจารย์ธีรชัย ก็คงจะนำเสนอให้พี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนได้กรุณารับทราบ นะครับ เรื่องที่สามนะครับเป็นการรายงานผล นะครับการประชุมร่วมพรรคร่วมฝ่ายค้าน นะครับเพื่อกำหนดหัวข้อ และการดำเนินการในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล นะครับโดยจะมีการยื่น นะครับคาดว่าจะมีการยื่นมติ อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือเร็วๆวันนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือการยกเลิกสาขาพรรคการเมือง ของพรรคพลังประชารัฐนะครับสาขาจังหวัดนราธิวาส นะครับแล้วก็ ให้มีผล สิ้นสุดภายในวันนี้เป็นต้นไป นะครับสำหรับรายละเอียดนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการคัดค้านร่างพระราชบัญญัติศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงิน นะครับแล้วก็ ผลวิเคราะห์การแจกเงิน หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทเป็นอย่างไร นะครับล้มเหลวหรือสำเร็จอย่างไรขออนุญาตให้ท่านอาจารย์ธีรชัยภูวนาถนรานุบาลได้กรุณาชี้แจงให้พี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบครับ
กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ท่านสื่อมวลชน ผม ถือโอกาสนี้วิจารณ์ หลังจากทางสภาพัฒน์ ได้ประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่ ไปแล้วเนี่ย เห็นได้ชัดครับว่าโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลนั้นเนี่ย เป้าหมายเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดไว้ครับ ถือว่าเป้าหมายในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นล้มเหลว ท่านคงดูตัวเลขของทางสภาพัฒน์นะครับ ตัวเลขอุปโภคบริโภคภาคเอกชน ไตรมาสสาม ที่ยังไม่มีการแจกเงินหมื่นนั้นเนี่ยขยายตัว สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ไตรมาสสี่ที่มีการแจกเงินแล้วเนี่ยนะครับ ขยายตัวเพิ่มขึ้น แต่เพิ่มขึ้นนิดเดียวครับ จาก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเป็น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ สามจุดสาม ขึ้นไปเพียงแค่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ท่านพี่น้องครับ รัฐบาลเนี่ยใช้เงินงบประมาณไปในการแจกเงินไปแล้วเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ในเงินที่ใช้ไปนั้นเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นั้นเนี่ย ได้ผล ในการกระตุ้นอุปโภคบริโภคนั้นเนี่ยคำนวณตามตัวเลขเมื่อกี้ เพิ่มขึ้น ไม่ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำมั้งครับ ในเวลาเดียวกันนั้นนะครับ ในแง่ของเอาการเอาตัวเลขไปหมุนเวียนในทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ย ตัวเลขก็ไม่ถึง หกหมื่น ล้านบาทครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับ เอางบประมาณไปแจกเนี่ยนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยได้ผลกลับคืนมาในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยเพียงแค่ประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับ ปัญหาตรงนี้อยากเรียนอย่างนี้นะครับ คือในแง่ของตัวพรรคพลังประชารัฐเองนั้นเนี่ย ก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินเนี่ยนะครับ ซึ่งบางส่วนเนี่ยเอาไปแก้ปัญหา ประจำวันของตัวเองเนี่ยได้ก็จริงเนี่ย แต่อยากจะเรียนให้รัฐบาลเข้าใจอย่างนี้ครับว่าการวางนโยบายการคลังนั้นเนี่ยนะครับ แจกเงินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเอาเงินจากไหนมาแจก ถ้าเป็นกรณีของรัฐบาลอื่นๆที่แจกนั้นเนี่ยนะครับ รัฐบาลมีการเก็บภาษีเข้าไปในกระเป๋าเนี่ยเกินกว่าจำเป็นต้องใช้ ก็เลยมีกำไรสะสมอยู่ มีเงินอยู่ในลิ้นชัก เอามาแจกอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ แต่กรณีของประเทศไทยนั้นเนี่ยนะครับ เป็นการแจก โดยการเพิ่มหนี้ เพิ่มหนี้สาธารณะ จริงๆแล้วเนี่ยเงินตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่ารัฐบาลเอาไปใช้ในเรื่องของ อะไรก็ตามที่เป็นการแก้ปัญหาโครงสร้างของประเทศอย่างแท้จริงเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่าครับ เช่นเอาไปพัฒนาทักษะแรงงาน เอาไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เอาไปหาทางที่จะช่วยลด ต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตรหรือเพิ่มผลผลิต นอกจากนี้ครับ ปัญหาที่ทางผมเองเนี่ยมีข้อกังวลมากที่สุดก็คือว่า จนล่าสุดนั้นเลยเนี่ย รัฐบาลโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสองคนเนี่ยยังออกมาแถลงข่าวครับ ว่าจะมีการแจกเงินในเฟสสามต่อเนื่องแต่ว่าครั้งนี้จะแจกเป็นเงินดิจิทัล ท่าน ท่านสื่อมวลชนต้องเข้าใจนะครับว่าเวลานี้เนี่ยนะครับมีคนเนี่ยที่มาลงทะเบียนแล้วรอเนี่ยนะครับที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท มีจำนวนเงินที่เหลืออยู่เนี่ยเวลานี้สิบหกล้านคนครับ สิบหกล้านคนครับปัญหาเวลานี้คือ ทำไมรัฐบาลเนี่ยนะครับไม่อธิบายให้ชัดเจนเลยว่าจะแจกเป็นเงินดิจิทัลนั้นเนี่ยรัฐบาลได้หารือ รัฐบาลได้หารือกับทางแบงก์ชาติแล้วหรือยัง ว่าจะปฏิบัติตามกฎหมายเงินตราอย่างไร จะมีการยกเว้นกฎหมายว่าโดยการชำระเงินหรือไม่ ตรงนี้เองแหละครับที่ทำให้เราเนี่ยมีข้อสงสัย มีข้อสงสัยว่าไอ้ร่างกฎหมายที่จะมีการจัดตั้งศูนย์กลางทางการเงินนั้นเนี่ยนะครับ โดยแท้จริงถ้าเราเข้าไปดูไส้ในนั้นเนี่ย น่าสงสัยว่าเป็นการร่างกฎหมายเพื่อที่จะเตรียมออกเงินดิจิทัล เพื่อที่จะสามารถดำเนินการได้โดยข้ามไม่จำเป็นจะต้องขอความเห็นชอบจากแบงก์ชาติ ไม่จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าโดยการชำระเงินหรือไม่ ตรงนี้เองแหละครับถึงได้ย้ำนะครับ รัฐบาลควรจะต้องทำให้ ประชาชน สิบหก ล้านคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วนั้นเนี่ยได้รับทราบข้อเท็จจริงครับ อย่าให้เป็นเพียงความหวังครับ แล้วขอ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ ผมเองไม่ใช่เฉพาะพรรคพลังประชารัฐแต่ธนาคารโลกเองก็เตือนครับว่าการแจกเงินอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจเท่าที่ควรครับ พายุหมุนสี่ลูกนะครับที่ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนี่ออกมาพูดนั้นเนี่ยนะครับ จนบัดนี้เนี่ยมันหมุนออกมาเป็นแต่พายุฝุ่น พายุฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ลมที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นลักษณะของพายุหมุนครับ ถ้าไม่ออกมาชี้แจงให้คนที่รอความหวังอยู่ สิบหก ล้านคนเนี่ยชัดเจนว่าจะมีโอกาสได้เงินดิจิทัลจริงหรือไม่นั้นเนี่ยนะครับพายุหมุนเนี่ย ระวังมันจะกลายเป็นแค่ลมปากครับ ขอบคุณครับ
ครับกราบเรียนขอบคุณครับท่านอาจารย์ธีรชัยครับ อาจารย์ธีรชัยพูดไว้ชัดเจนครับว่า ถ้ารัฐบาลมีความสามารถ ในการบริหารประเทศ นะครับก่อให้เกิดธุรกิจ นะครับก่อให้เกิดการสร้างรายได้ นะครับจนภาครัฐสามารถเก็บรายได้ ได้เป็นจำนวนมาก การนำเงินรายได้จำนวนมาก มาแจกให้พี่น้องประชาชน ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับแต่ในขณะเดียวกันในขณะนี้ นะครับการบริหารงานของรัฐบาลเป็นอย่างไรพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนเห็นสภาพอยู่แล้ว นะครับพี่น้องประชาชนกำลังอดตาย ดูได้ง่ายๆครับ ตัวเลขในการจัดเก็บภาษี รายได้ประจำปี นะครับ เราเก็บภาษี ได้น้อยกว่ารายจ่าย นะครับนี่คือวิกฤตตัวหนึ่ง นะครับที่เกิดขึ้นกับระบบการบริหารการเงินของประเทศไทย นะครับและที่สำคัญ รัฐบาลยัง นะครับไปกู้เงิน หรือนะครับแสวงหาเงินจากทางที่อื่น นะครับในระบบการ มีลักษณะคล้ายๆกับการกู้เงิน นำมาแจกให้ พี่น้องประชาชนบางส่วนเพื่อ สร้างคะแนนเสียง ในขณะเดียวกันเป็นการสร้างภาระหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนอีกหกสิบล้านคนในภาพรวมอีกส่วนหนึ่ง นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ผมมั่นใจว่า ท่านอาจารย์ธีรชัยที่อยู่ข้างๆก็คงมั่นใจว่าไม่มีรัฐบาลไหนในโลกที่ทำเช่นนี้ นะครับในขณะที่ประเทศยังมีสภาวะ นะครับการเก็บรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายนะครับจึงต้องกู้เงินมาแจกอย่างไร้สาระ นะครับและการแจกเช่นนั้นไม่ทำให้ตัวเลข จี ดี พี นะครับหรือรายได้ประชาชาติ นะครับของพี่น้องประชาชนของประเทศไทยเพิ่มขึ้นแต่อย่างไร นะครับ และที่สำคัญ นะครับในวันนี้ รัฐบาลกำลังพยายามขับเคลื่อน ร่างพระราชบัญญัติศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงิน นะครับซึ่งในร่างพระราชบัญญัตินั้น จะมีการตัดอำนาจของ ธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับอำนาจที่สำคัญนะครับของธนาคารแห่งประเทศไทย จะ ถูก ตัดโดยคณะกรรมการที่ถูกตั้งตามพรบศูนย์กลางธุรกิจทางการเงินอาจารย์ธีรชัยจะเพิ่มเติมอีกสักนิดไหมฮะครับ
ส่วนของร่างพระราชบัญญัติศูนย์กลางทางการเงินนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองกับดร.อุตตมะสาวนายนเนี่ยสองอดีตรัฐมนตรีคลังเนี่ยได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับว่า เราดูแล้วเนี่ยเรามีข้อกังวลครับ โอกาสที่ประเทศไทยเนี่ย จะเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่เป็นระดับสากลอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับยังมีน้อยมากครับ ยังติดปัญหาในแง่ของ ระบบกฎหมายซึ่งยังไม่สามารถสร้างความมั่นใจได้ให้แก่ พวก สถาบันการเงินระดับชั้นนำของโลก แล้วยังติดขัดในแง่ของ ในแง่ของคะแนนนะครับการจัดอันดับในเรื่องของคอร์รัปชันของประเทศไทย ซึ่งจะเป็นอุปสรรคครับ แต่ปัญหาเวลานี้คือเท่าที่ดูในร่างนั้นเนี่ยนะครับ มีการรวบอำนาจไปให้แก่คณะกรรมการที่จะมีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยอย่างน่ากลัว อย่างน่ากลัวในเรื่องของการออกใบอนุญาต ในเรื่องของการ ข้ามนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทย ในเรื่องของการข้ามสำนักงานกลต ในเรื่องของการข้ามสำนักงานคุ้มครองประกันภัย ลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นการดำเนินการที่ผมคิดว่าน่าเป็นห่วง แล้วก็เราขอ ส่งข้อความนะครับ ส่งข้อมูลอันนี้เนี่ยนะครับไปให้แก่ประชาชนเนี่ยคอยติดตามครับว่าลักษณะของการ ตัดนะครับรวบอำนาจขององค์กรที่มีการกำกับดูแล ที่ดำเนินการมาอย่างเข้มเข้มข้นอยู่แล้วอย่างนี้ออกไปอย่างนี้เนี่ยนะครับจะเกิดความเสียหายให้แก่ประเทศอย่างไร
ขอบคุณมากครับอาจารย์ธีรชัยครับ เราสังเกตได้ว่าพรบศูนย์กลางทางการเงิน นะครับจะ ข้ามหัวธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับจะเหยียบหน้ากลต นะครับจะเมินหน้าหนี สำนักงานประกัน สำนักงานประกันภัย นะครับ ซึ่งการออกกฎหมายเช่นนี้ นะครับจะมีลักษณะเช่นเดียวกันคล้ายๆกับ การพรบการประกอบธุรกิจครบวงจร นะครับ Entertainment ครบวงจรนะครับที่ข้ามหัวกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ พิจารณาหรือมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับพรบการพนันอยู่แล้วนะครับซึ่งลักษณะนี้เนี่ยการออกกฎหมายเช่นนี้ไม่ควรนะครับไม่ควร ไม่ควรที่จะให้มีการออกกฎหมายเช่นนี้นะครับทางพรรคพลังประชารัฐโดยหัวหน้าท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านมีมติ นะครับชัดเจน ให้พรรคพลังประชารัฐนะครับทำการคัดค้านทั้งสองร่างพรบในทุกๆวิถีทางครับ พี่น้องสื่อมวลชนมีข้อสงสัยมีข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีขอขอบคุณครับ